คชาภาพาไปดูเหนือใต้ออกตกก็จะพาไปดูใกล้ไกลแค่ไหนก็จะบินไปดูคชาภาพาไปดู
ได้เวลาของท่าน ท่านมาตอนนี้คือให้เรามีจิตสัมผัสว่าลูกหลานควรจะทำยังไงถึงจะถูกจะควรและทำไมการครั้งนี้เกิดขึ้นเพราะเราจะชิงบอกกล่าวเล่าขานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าลูกหลานขึ้นภูลังกา
ถ้าใครไม่ไหวก็ไม่ไหวเนอะ
ไหวไหว
นี่คนหนึ่ง กำลังขึ้นเลย
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมค่ะ ทางขึ้นไม่ง่ายนะคะบอกไว้ก่อน นะฮะแต่ต้องทำให้ได้ปะ
เห็นไหมฮะไม่ใช่แค่เด็กมาอย่างเดียวนะฮะ ยังมีผู้ใหญ่นะขึ้นมาด้วย โอ้ยยาดมสดชื่นมากคุณตัวนนท์ มีทั้งกลิ่นลาเวนเดอร์แล้วก็เลมอนนะฮะ โอ้ยโดนเลิศคุ้มค่าแล้ว ยาว ตัวนนท์ช่วยหน่อยนะ
ได้ได้ฮะ
จริงไหมครับที่บอกว่าถ้ำนี้ก่อนหน้านี้ ไม่ใช่เป็นเกล็ดงูอย่างนี้
เราฟังจากเจ้าหน้าที่นะฮะที่ลาดตระเวนเป็นประจำ
ครับ
แต่ก่อนเกล็ดยังไม่ลึกขนาดนี้ยังไม่แตกลายชัดเจนแต่อาจจะเป็นลายจางๆนะฮะ
ซึ่งก็แปลกว่าทำไมจะต้องเกิดเป็นเกล็ดพญานาคตรงนี้ ถ้าสมมติจะพูดนั่นคือหลักวิทยาศาสตร์หลักทางความเชื่อในหมู่บ้านเหรอฮะ
มีความเชื่อว่าภูลังกาเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์จริง
ฮะ
นะฮะเป็นดินแดนแห่ง พระธรรมนาเป็นต้นกำเนิดของเกจิอาจารย์หลายท่านที่มา จำศีลภาวนาที่นี่นะฮะเนื่องจากเขาอาจจะเป็น
ครับ
ญาณพิเศษที่ทางเกจิอาจารย์เมื่อได้มาวิปัสสนากรรมฐานที่นี่แล้วจะเกิดญาณอันแรงกล้า
ฮะ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลอีกละ
ครับ
นะครับ
แต่ในขณะเดียวกันทางเดินขึ้นคุณแจ็คฮะคุณเก่งมากสภาพของคุณนี่ในการดำเนินรายการเป็นอย่างนี้แล้วเหรอฮะ
ผมจะเป็นแบบอย่างให้กับคนที่ แบบว่า คิดว่าตัวเองไม่ไหวเนี่ย
ฮะ
ต้องมีแรงศรัทธาก่อนอันนี้ก็ต้องพูดกันตรงๆ
ครับ
เพราะว่าโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าใครไม่ได้มีการออกกำลังกายมาหรือไม่ได้แบบ เป็นโรคหัวใจเนี่ยไม่แนะนำนะ
อย่าขึ้นเลย
ไม่แนะนำ
ณวันนี้อย่าพึ่งเลย
ไม่แนะนำ
ครับ ขนาดออกกำลังกายทุกวันเป็นไงฮะ
ยังเหนื่อยเลยฮะ <laughs> เพราะว่าระยะทางอย่างที่บอกคือมันชันแล้วก็ถ้าใครจะมาเที่ยวหรือว่า มาพิสูจน์กับตาเนี่ยขอให้เตรียมตัวมาอย่างดีแล้วกัน
ครับท่านผู้ชมครับ ปกติจะต้องเงียบหมดวันนี้เราขอจัดรายการกันแบบสด
ใช่ครับคุณมดดำ
สดสดเห็นหนังหน้ากันจริงๆเห็นทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆด้วยพลังศรัทธาครั้งหนึ่งในชีวิตอย่างคุณเองคุณก็บอกว่าขอให้ถึงครั้งหนึ่งในชีวิต
ครับ ใช่ครับครั้งในชีวิตครับ
ครั้งหนึ่งในชีวิต
ขอให้ถึงใช่ครับคุณมดดำ
ว่าจะถึงกันยังไง
ครับคุณมดดำ
พร้อมนะฮะ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วเราไปกันฮะ
ครับ
การขึ้นมาตรงนี้ความเชื่อของเขานะฮะ ตรงนี้เป็นเมืองลับแล หรือเมืองบางบท เมืองบางบทคือจะมีอีกมิติหนึ่งที่อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นจะมีหลายๆคนที่เคยเข้าไปที่เมืองบางบทเมืองลับแลแล้ว บางคนหายไป3 วัน 7 วันไม่ได้กลับมาณจุดตรงนี้ครับเขาเชื่อว่าเป็นจุดเชื่อมต่อของโลกคู่ขนานที่อยู่กับเรา
ครับ
เพราะฉะนั้น มีความเล่ามากมายเลยฮะว่าบางครั้งพระเกจิอาจารย์หลายๆองค์ มาปฏิบัติธรรมที่นี่ แล้วก็มีหลายๆคนเนี่ยที่ขอบอกเลยฮะว่า พลังศรัทธาฮะพลังศรัทธาที่เราจะพาเราขึ้นไปตรงนี้ ถือว่าวันนี้เราประเดิมเทปแรกกันเลยนะฮะ คุณแจ็คคุณสู้ไหมฮะ
สู้ครับคุณมดดำครับ
คุณโตนนท์คุณสู้ไหมฮะ
สู้ครับพี่
ครึ่งทางหรือยัง
ครึ่งแล้วค่ะ
ครึ่งแล้วเนาะ
ครึ่งแล้วค่ะ คำตอบชัดเจน แต่อีก3บันไดชันๆเลยนะคะ
พี่เดี๋ยวค่อยถ่าย จับไว้ ตรงนี้ โอ้ย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่ภูลังกากันแล้วครับเป็นยังไงสภาพแต่ละคุณแจ็ค
ครับ
เทปแรกคุณอย่างนี้เลยเหรอ
คือต้องบอกว่าระหว่างทางเนี่ยคุณโตนนท์น่ารักมากคุณมดดำ
เฮ้ยโอ้โห
ช่วยผมคือแบบเป็นพระเอกมากๆอ่ะคือถ้าต่อจากตูมตามก็ต้องคนนี้ละ
เฮ้ยโอ้โห
ไป
คุณนี่คนนี้อีกหนึ่งคนคุณโตนนท์ที่มาประเดิมเทปแรกของเรา
ครับก็
วันนี้อย่างที่บอกรู้สึกยังไงฮะกว่าจะเดินขึ้นมาข้างบนนี้ได้
ก็สนุกดีครับแล้วก็ได้มาเจอเรื่องราวแล้วก็ในสถานที่นี้ก็จะมีเรื่องราวแปลกๆเยอะ
เป็นยังไงฮะแอนนาในที่สุดไม่มีอะไรที่กระเทยทำไม่ได้
ก็ให้เสื้อผ้าเล่าเรื่อง ให้เสื้อผ้าเป็น story การ
สภาพเดียวกัน
คุณดูเสื้อผ้าสิไปหมดแล้ว
เล่า หนูยอมแม่มากเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันน่าร้อนมากเลยแม่ไม่ร้อนน่ะ
ไม่ร้อน
หนูเป็นลมไป4 รอบแล้วนะคะกว่าจะถึงเขา
ฉันกลัวไม่สวยแต่เขาพูดอีกอย่างหนึ่งว่าขึ้นมาบนนี้ถ้าใส่สีขาวจะดีแต่เรารู้สึกว่ามันจะเปิดแต่แบบว่าเขาบอกสองสีที่ไม่ควรจะใส่
นี่
คือ
อย่าดำสนิท
อุ้ย
กับสีแดง
เพราะว่า
บางทีคนเขาก็เชื่อว่าพญานาคไม่ชอบหรืออะไรอย่างนี้อันนี้คือความเชื่อส่วนบุคคลท่านผู้ชมฮะวันนี้เราได้เห็นที่บึงโขงหลงเราได้เห็นเรื่องราวมากมายแล้วแน่นอนครับ จุดต่อไปที่เราขึ้นมาถึงที่ภูลังกาแห่งนี้เขาเชื่อกันเหลือเกินว่าตรงนี้เป็นจุดลับแลเขาเชื่อกันเหลือเกินว่าตรงนี้ เคยเห็นงูใหญ่
ครับ
เราขอเริ่มที่จุดหนึ่งที่เพิ่งมีการค้นพบ นั่นคือจุดหัวงู
หลังจากที่ได้ค้นพบหินที่มีลักษณะคล้ายกับลำตัวของพญานาคได้ถูกถ่ายทอดออกไป ก็ทำให้สถานที่แห่งนี้กลายเป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศ หลายสื่อได้นำเสนอ และกระแสต่อมาก็ได้ถูกนำไปเปรียบเทียบกับหินที่มีรูปร่างคล้ายกับหัวพญานาค ต่อมาทราบว่าส่วนหัวนั้นตั้งอยู่ที่แขวงอุดมชัยประเทศลาว ทำให้หลายคนสับสนว่าเป็นภาพจากพื้นที่เดียวกันหรือไม่ และถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าถ้ำแห่งนี้ไม่มีจริง ซึ่งก็ได้รับคำยืนยันว่าภาพที่นำมาแชร์ดังกล่าวไม่ใช่ที่เดียวกัน และผ่านมาเพียงไม่กี่วันบนภูลังกาก็ได้มีการค้นพบหินที่มีลักษณะดูคล้ายกับส่วนหัวของงูยักษ์
ไปส่วนหัวละ อ๋อแต่มันต้องไปอีกทั้ง200เหรอ นี่คนที่นำเรามาตรงนี้จริงๆแล้วพรานบุญ
ครับผม
ทำเป็นพรานที่อยู่ในนี้มาตั้งนานแล้ว
ครับผม
แล้วก็มีเรื่องราวปาฏิหาริย์มากมายเกี่ยวกับพรานบุญพรานบุญครับเขาบอกว่าจุดเนี้ยอันเนี้ยสำคัญมากสำหรับคนที่จะมา
ครับ
อย่าใส่รองเท้าโดยเด็ดขาด
ครับผม
เพราะว่าอะไรฮะ
เพราะว่าตรงนี้มันเป็นที่พระท่านมาวิปัสสนาหรือว่ามาจำศีลมาถือศีลอะไรอยู่ตรงนี้เมื่อก่อนมีองค์พระใหญ่
ก็คือพระเกจิอาจารย์ทั้งหลาย
ครับ
ท่านเคยมาปฏิบัติอยู่ตรงนี้
ครับ
ณจุดตรงนี้แหละเป็นจุดที่คุณจะมาปฏิบัติมาขอพรอะไรตรงนี้แหละดีที่สุด
ครับ
เขาบอกความแปลกคืออะไรรู้ไหมฮะ คุณดูว่าต้นไม้เยอะไหมฮะแต่เขาบอกจุดตรงนี้กี่ร้อยปีก็แล้วแต่ตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษเหมือนมีคนมาคอยปัดกวาดเช็ดถูตลอดเวลา
ความเย็น ครับ ครับผม
คือยังไงฮะ
ไม่มีใครขึ้นมาทำความสะอาด แต่เวลาเรามาถึงก็เหมือนกับมีรอยกวาดรอยปัดทุกวัน เหมือนกับมีคนมาดูแลตลอดครับผม
ก็ยังหาคำตอบไม่ได้
ครับ
โดยสถานที่ที่ค้นพบนั้นอยู่ห่างออกจากถ้ำนาคาไปประมาณ 500 เมตรเท่านั้น ลักษณะของหินที่พบมีลักษณะเรียวมนคล้ายกับหัวของงูใหญ่นอนพาดอยู่กับพื้น ซึ่งผิวของหินมีเกล็ดเรียงรายดูคล้ายกับพญานาคใหญ่ที่กำลังเลื้อยออกจากถ้ำเพื่อมาดื่มกินน้ำศักดิ์สิทธิ์ตามตำนานที่ชาวบ้านพูด
และนี่ครับคือจุดไฮไลท์ของเราในวันนี้ เพิ่งค้นพบตอนแรกเขาบอกพบส่วนตัวก่อน
ครับ
นะฮะตรงนี้เขาเชื่อว่าเป็นส่วนหัว
คือต้องบอกก่อนว่าคนส่วนใหญ่นะที่มาเนี่ยเขาก็จะมาขอเรื่องเงินเอ่ยเรื่องโชคลาภเอ่ยแต่บอกก่อนว่าถ้าใครมาไม่ควรที่จะเอามือไปแตะนะฮะ
เหรอฮะ
ไม่ได้ครับ
อย่าเพราะตรงนี้คือเศียรของท่าน
ถูกต้องครับไม่ควรครับ
อย่างที่บอกว่าพานบุญมีโอกาสถ้าจะถามว่าถ้ำนาคามีปาฏิหาริย์อะไรบ้าง
ครับ
พานบุญบอกเยอะเหลือเกิน
ครับ
วันที่เขามาค้นพบเจอตรงนี้ว่าเป็นส่วนหัวนี่คือค้นพบภายในปีนี้เอง
ครับเพิ่งค้นพบครับ
เขาเจอได้ยังไงฮะ
เมื่อก่อนพวกผมก็มากันบ่อยครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นหัวพญานาคแต่ทุกคนก็เดินผ่านมาตรงนี้ เวลานั้นก็เอากวดเอาอะไรมาลองน้ำตรงนี้ครับตรงที่น้ำหยดอยู่ผ่านมาก็ไม่คิดว่าจะเป็น เศียรหรือเป็นหัวพญานาคหรอกครับเมื่อก่อนก็มองเห็นกันแค่เป็นหินเป็นลายธรรมดาก็ลายสวยดีเนาะ
พานบุญครับประสบการณ์ของพานบุญเนี่ยเดินมาตั้งแต่วัยรุ่นเลยเนี่ยมีเจออะไรที่มันแบบแปลกๆบ้างไหมครับ
เคยมีหลายครั้งอยู่ครับ ผมหิวน้ำครับเดินมาตรงทางขึ้นที่เราขึ้นบันไดมาเมื่อก่อนนี้
ครับ
ผมมานั่งพักอยู่ได้ยินเสียงเหมือนคนคุยกันคนเกือบ 20-30 คนเลยครับผมก็เลยจะไปขอน้ำเขาดื่มหน่อยก็วิ่งตามเลยไม่เจอไม่มีตรงที่จุดเราว่าเขาจะอยู่เราก็ไปก็ไม่เห็นไม่มีอะไร
แต่ครั้งหนึ่งที่คุณลุงปฏิเสธไม่ได้ ครั้งหนึ่ง
ครับ
คุณลุงเคยเห็นงูใหญ่
ครับ
คำว่างูใหญ่ที่ลุงเห็นด้วยสองตาคุณลุงเนี่ยเห็นตรงไหนฮะ
ตรงนั้นมันจะเป็นตาดน้ำครับตัวขนาดต้นมะพร้าวเลยครับ ถ้าพูดว่าตัวใหญ่ก็ขนาดต้นมะพร้าวเพราะว่าผมเห็นหัวเขาเหมือนกับหัววัว
คล้ายๆกับหัววัว
ครับผมเห็นตามันสองข้างห่างเนาะหมามันก็เห่าผมก็เลยส่องไฟดูเอาก้อนหินนี่โยนไป โยนไปแล้วเขาก็ยกคอขึ้น ดูขึ้นแล้วก็ยกปืนว่าจะยิงผมไม่กล้ายิงทีนี้ ผมยิงไม่อยู่แน่ผมว่าผมเลยไม่กล้ายิง
ลักษณะสีของเขาเป็นสีอะไรฮะ
สีของเขาผมเห็นตอนกลางคืนมันโดนไฟเนาะมันออกสีขาวเหลืองครับสีเห็นเฉพาะช่วงเกล็ดหน้าอก
เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่คุณเคยเจอ
ครับ
ครั้งเดียวในชีวิต
ครับผม
ภูลังกามีเรื่องเล่ามากมาย
ครับ
วันนี้เรามาแค่ส่วนหัวฮะ
ครับ
ตรงนี้แค่ส่วนหัวซึ่งเขาเชื่อว่าเป็นของปู่อือลือเนี่ยแหละ
ครับคนเขาเชื่ออย่างนั้นครับแต่ว่าผมก็ไม่รู้นะแต่พอผมมาเจออย่างนี้อยู่อย่างนี้แล้ว
วันนี้ขอบคุณพานบุญครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับและแน่นอนแอนนาเป็นยังไง
ก็ มันพูดแล้วเหมือนจะรู้สึกไปเองนะฮะแต่หนูปวดหัวตั้งแต่ตรงวังมาถึงตรงเนี้ยก็เวียนหัว แบบผื่นผอม
เป็นยังไงบ้างฮะตอนนั้น
ก็ต้องขอขอบคุณพี่มดดำด้วยนะฮะที่เชิญมาในเทปแรกแล้วก็ได้มาเดินเห็นเรียกว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของเมืองไทยเลยก็ว่าได้ฮะยังไงก็ดีใจที่ว่าเราเป็นกลุ่มแรกๆที่ได้มายืนตรงนี้ด้วย
ท่านผู้ชมครับแน่นอนครับ ทุกวันอาทิตย์ 5 โมงเย็นตามคชา
พาไปดู
จะพาไปดูอะไรอาทิตย์หน้าณสถานที่แห่งนี้ยังมีอะไรอีกมากมายเลยจริงๆครับ
โอ้ย
เอาละครับหมดเวลาลงแล้วนะฮะก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมขอบคุณนะครับอย่าลืมติดตามพวกเรานะครับทุกวันอาทิตย์ 5 โมงเย็นนะครับผมคชาภาพาไปดูนะครับทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สำหรับคนที่เปิดดูไม่ทันฮะสามารถดูย้อนหลังได้ที่แอปพลิเคชัน VTV